สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพาทุกท่านนะครับไปดูการเลี้ยงปูนิ่มนะครับพูดถึงปูนิ่มแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ต้องคิดว่าเอ้ยมันจะต้องอยู่พื้นที่ริมชายฝั่งริมทะเลอย่างเช่นอ๋อแถวทางภาคใต้นะครับแต่วันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับฟังไม่ผิดนะครับผมพิษณุโลกนะครับภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับก็มีฟาร์มปูนิ่มด้วยแล้วเราจะมาดูกันว่าเขาทำกันได้ยังไงเลี้ยงได้ยังไงนะครับที่อันนี้สำคัญมาก เลี้ยงปูนิ่มในเขตของพื้นที่ภาคเหนือนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับทางเจ้าของฟาร์มกันได้เลยครับผมอยู่ที่ฟาร์มปูนิ่มพิษณุโลกนะครับผมนี่เลยครับของแท้ครับพิษณุโลก
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
Green Controller ทุ่นอัจฉริยะที่ออกแบบโดยทีมคนไทย เพื่อเกษตรกรไทย ใช้เซ็นเซอร์ไทเทเนียม วัดค่าออกซิเจน ค่าความเค็ม และค่า พี เอช แบบเรียลไทม์แสดงบนจอทัชสกรีน รวมถึงแอปพลิเคชันในมือถือ พร้อมการแจ้งเตือนเมื่อเกิดปัญหา และมีระบบแปรงทำความสะอาดอัตโนมัติ ยืดอายุการใช้งาน เครื่องยังมีระบบป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน ระบบตั้งค่าชดเชยความเค็ม และสามารถตั้งค่าการทำงานของเครื่องตีน้ำที่หลากหลาย จากการใช้งานจริง ช่วยให้เกษตรกรลดค่าไฟได้กว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดเวลาทำงานเครื่องตีน้ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลผลิตกุ้ง และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Green Controller คู่คิดฟาร์มไทย เพื่ออนาคตที่มั่นคง
สวัสดีครับพี่โดม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับเจ้าของฟาร์มของเราครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามก่อนว่าที่มาที่ไปในการเลี้ยงปูนิ่มของพี่โดมมายังไงครับ
ผมอยากจะเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มอ่ะสัตว์ทะเลเนี่ยอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกภาคเหนือเพราะว่ามันจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ผมได้
อ่า พี่พี่โดมมองในเรื่องของการในในแง่ของการเพิ่มมูลค่าของสัตว์น้ำสัตว์น้ำเค็ม
ใช่ ใช่เลยใช่เลยเพราะว่าน้ำน้ำจืดเนี่ยอาจอาจจะไปต่อยากเรื่องเพิ่มมูลค่าแล้ว
นะครับ อืม
ผมผมมองอย่างนั้นนะ
อืม
ในอันนี้อันนี้ในความคิดผมแต่ถ้าเป็นสัตว์ทะเลเนี่ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ในในรูปแบบออร์แกนิก
ออร์แกนิกด้วย
เพราะว่าผมส่งตรวจแลบ
อ่า
อ่าผมจะมีอ่าผลผลตรวจแลบอยู่
อัน อันนั้นอุบไว้ก่อนอ่าเราเรามีมีอะไรบ้างแล้วทำแล้วทำไมมาถึงมาจบที่ปูนิ่มพี่
<laughs> โอ้โหมันมันปูนิ่มนี่ก็เป็นสัตว์นิยมนะอ่ายอดนิยมในอาหารทะเลนะผม
อ่า อ่า
มันราคาต่อโลมันค่อนข้างสูงอะ
ครับ
แล้วผมเอามาอยู่ในรูปแบบออร์แกนิกมันเลยเพิ่มมูลค่าเข้าไปทำให้ผมไม่ต้องมีพื้นที่เป็นไร่หรอกผมผมเนี่ยที่หนึ่งงานผมเนี่ยสามารถเลี้ยงชีพเกษตรกรได้
แสดงว่าเมื่อก่อนก็คือเราเห็นว่าเริ่มเลี้ยงกุ้งมาก่อนด้วย
ใช่ผมเลี้ยงกุ้งต้องเออกุ้งก้ามกรามมาก่อน
อ่า
ก้ามกรามมาก่อนครับ
กุ้งกำกามเลี้ยงที่นี่
ใช่ที่นี่เลย
เลี้ยงที่นี่เลย
ใช่ที่นี่เลย
โอ้ ถามก่อน มีปัญหาเรื่องของน้ำเค็มไหมพี่ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอ่า
ครับ
เรื่องมาตราเก้า
ใช่ใช่ครับ
อ่าต้องคุยให้รู้เรื่องก่อนนะ
มีแน่นอนแต่ว่าผมก็ผลักดันกับเอ่อโชคดีที่มีผู้ใหญ่อ่าทางเกษตรหัวหน้าเกษตรสหกรณ์หัวหน้าสภาเกษตรเขาเห็นใจช่วยกันแก้
อ่า อืม
ปัญหาของผมตรงนี้เลยทำให้อ่าตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นโมเดลว่าถ้าจังหวัดอื่นภาคเหนือภาคกลาง อ่า
ภาคอื่นๆที่ไม่อยู่ใน
ทางอื่น
พื้นที่ชายฝั่ง
ใช่ถ้าอยากเลี้ยงก็คือมาดูตัวอย่างการแก้กฎหมายที่นี่
อ่า
ว่านี่เขาเขาแก้ให้แล้วระบบปิดเลี้ยงได้
อืม
เนี่ยครับ
ก็คือฟาร์ม ฟาร์มปูนิ่มของทางพี่โอมเนี่ยเป็นฟาร์มปูนิ่มระบบปิด
ใช่แบบไม่เปลี่ยนน้ำเลยนะ
นะ ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำ
ใช่ไม่อะไรนะ
เท่ากับว่าน้ำเค็มเนี่ยก็จะไม่มี
ไม่มี
ไม่มีการแบบว่าหลุดลอดเลี้ยวรั่วซึมออกไป
ไม่ไม่ไม่เลยใช่ใช่ไม่มีเลย
ไม่มีการถ่ายน้ำออกไปเลย เท่ากับว่ามีการบริหารจัดการน้ำ ก็คือไม่ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่เลยใช่เลย
ผ่านเรื่องของตัวมาตราเก้าเรียบร้อยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรหรือใครสนใจนะครับ
ใช่ใช่
ในการเลี้ยง เลี้ยงสัตว์น้ำเค็มนะครับ ผมแบบนี้ แบบนี้ต้องมาศึกษาดูงานที่พี่โอมเป็น role model ก็คือต้องเอาเรื่องของตัวระบบนี้ไปปรับใช้
ใช่ใช่
นะครับผม อันนี้คือสบายใจได้ละ
ใช่ใช่
โอเคครับผม เรามาคุยกันต่อ เมื่อก่อนก็คือว่าเราเลี้ยงกุ้งก้ามกรามบ่อเล็กๆ ใช่ไหมพี่
เอ่อก็สามคูณสิบบอกประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยแต่ว่าลงหนาแน่นหน่อย
อ่า ครับ มีปัญหา
อ่าไม่มีปัญหาก็คือก็ก็ลงหนาแน่นแต่เพียงแต่ว่า
อ้าว พี่ไม่ช่วยผมเลย
แต่เพียง
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เพียงแต่ว่าคือลูกค้าคือคือกุ้งเนี่ย เมื่อก่อนผมจะได้สี่สี่เดือนผมจึงจะได้เงินนะ
อ๋อ
แต่ไอเนี้ยพอมาจริงๆแล้วมันได้เงินทุกวันไงพี่ผมก็เลยก็เลยตัดใจเฮ้ยตัดกุ้งไปเลยเอาเนี่ยเพราะผมอยากได้เงินทุกวัน
เราก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าโทรศัพท์เราต้องใช้ค่ากินทุกวันเนาะ
ใช่ใช่
แต่มารอสี่เดือนห้าเดือนโอ้โหนานไป
ใช่มันก็ มันก็นานไปแต่อันนี้มันได้ปูนิ่มสามารถให้เงินได้ทุกวันนะผมก็เลยมาเอาปูนิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อืม ครับผม
เนี่ยนะครับ
เขาไม่เขามีแต่เมื่อก่อนคืออะไรนะไปหาที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูนะขายได้เงินมามาสร้างบ้านใหญ่ๆพี่โอมนี่ทำตรงข้ามครับนี่ทุบบ้านทิ้งนะแล้วทำเป็นบ่อเลี้ยงปูนิ่มนะ <laughs> เพื่อที่จะแบบว่าหารายได้ทุกวันโอเคครับพี่โดมปูนิ่มเนี่ยก่อนจะเลี้ยงเราต้องรู้อะไรบ้าง
ถ้ามองมองใช่ ต้องรู้อะไรบ้างเหรอ
ใช่
คือผมเอามาเลี้ยงให้มันลอกคราบอ่ะหัวใจหลักมันอ่ะคือเลี้ยงให้มันลอกคราบแล้วก็จับทำปูนิ่ม
อ่า ครับ เรื่องของการลงทุนระบ่อระบบ อ่ะอย่างเงี้ยบ่อเราลึกเท่าไหร่ต้องความลึกมีผลไหม
อืม ระดับน้ำนะควรจะอยู่สักหกสิบเจ็ดสิบเซน
หกสิบเจ็ดสิบเซน
ใช่เพราะว่าคือที่เนี่ยมันเป็นภาคเหนือ
ครับ
มันก็หนาวเนี่ย
โอ้ใช่
คือหนาวเนี่ยสภาพอากาศอ่ะถ้าน้ำมันลึกเนี่ยมันจะเปลี่ยนมันจะไม่ค่อยแกว่งแต่ที่ผมเลี้ยงมานะประสบการณ์ผมอะ กว่ากว่ามันจะแกว่งได้มันก็เช้าแล้วกลางคืนเย็นใช่ไหมผมบอกว่ามันจะมันก็มันมันอยู่ได้อยู่แล้ว
อืม อ่า เป็นประเด็นอีกสำคัญอีกอันหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเรื่องของระดับน้ำที่เหมาะสม
ใช่ ใช่เลย ใช่ใช่นั่นนะสำคัญ
ประมาณถ้าพี่โอมก็ประมาณเจ็ดสิบเซนเพื่อที่แบบเฮ้ยให้อุณหภูมิมันนิ่งนิดนึง
ใช่ใช่มันต้องนิ่ง
แล้วเรื่องของตัวความเค็มน้ำล่ะ
ความเค็มผมทำน้ำแรกเนี่ยผมตั้งที่ยี่สิบสองแล้วมันจะไปไงก็ปล่อยมันเลย
อ่า
อย่างบ่อนั้นก็ ห้าห้าปีนี่น้ำตอนนี้ความเค็มอยู่ที่สามสิบ
ก็คือเราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำ
ไม่ไม่
น้ำก็จะระเหยไปเรื่อยมันก็คือน้ำน้ำจืดก็จะระเหยไปเรื่อยความเค็มก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ใช่ ผมจะเติมน้ำน้ำจืดทุกวันวันวันละถังเพื่อที่จะชดเชยน้ำที่ระเหยให้มันอยู่ระดับเท่าเดิม
อ่าครับ
เท่านั้นแค่นั้นเลย
เอ้าพี่โอมเอาน้ำมาจากไหนเออซื้อน้ำเค็มซื้อน้ำเค็มใส่รถบรรทุกมาไหม
ผมทำ เออผม ผมเอาน้ำประปามาทำเอง อ่าเกลือทะเลแร่ธาตุนะครับแล้วก็มันจะมีหลายตัวอ่ะดอกเกลือด้วย
ดอกเกลือด้วย
ใช่เอามาผสมแล้วก็ให้มันได้สัดส่วนที่เลี้ยงได้
สัดส่วน สัดส่วนของของพี่โอมเนี่ยเผยได้ไหมหรือว่าเป็นเป็นทริค
อืมสัดส่วนเหรอผมไม่ค่อยได้วัดไงประเด็นอ่ะคือเนี่ยเป็นสิ่งที่ อย่างเขาถามผมว่าค่าน้ำเท่าไหร่
เออประเมินยังไงดีกว่าเพราะว่า
ผมคือ ผมต้องบอกงี้อ่าน้ำเนี่ยมาเป็นน้ำกุ้งเก่า
บ่อเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเก่า
คือผมอ่าศึกษามาจากเป็นเป็นเป็นไปบอกกุ้งก้ามกรามก่อนแล้วเนี้ยผมเริ่มอ่าเอาปูมาผมก็เอาน้ำปูมาทำให้มาเลี้ยงปูได้กุ้งกับปูเนี่ยเอาน้ำกุ้งมาเลี้ยงปูให้ได้
ครับ
ก็เลยปรับเปลี่ยนดัดแปลงมาจนมาเป็นน้ำเฉพาะผม
ครับ
มันเลยผมเลยไม่ผมเลยไม่ค่อยได้วัดค่าน้ำว่าเอ้ยมันจะต้องอ่าค่า แมกนีเซียมเนี่ยแมกนีเซียมเทียมเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้ไปสนใจอ่ะ
ก็คือให้ปูอยู่ได้
ใช่
ก็คือให้คือให้ให้สัตว์น้ำอยู่ได้
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่
ครับผมแล้วถามอีกอันหนึ่งพี่ น้ำเนี่ยไม่เปลี่ยนมาห้าปี แสดงว่าเราต้องมีการหมุนเวียนจัดการน้ำบำบัดน้ำที่ดีเนี่ยถังกรองระบบกรองเนี่ยเราทำอะไรยังไงเรามีอะไรมีความลับอะไรไหมพี่
อืม ไม่มีเลยดูดูดูได้นะ
ขอไปดูขอไปดูขอขอไปแค่ความลับหน่อยได้ไหม
ดูดูได้นะไม่มีอะไรมันเป็นแค่ผมใส่แค่สแลนกันแดดอะ คือ
ก็คือสแลนกันแดดอยู่ใน
คือน้ำอะดูดเข้ามา เข้าล่างแล้วน้ำมันจะเอ่อขึ้นบนสแลนกันแดดกับอีแดงทับไว้ ทับไว้ให้มันขึ้นในน้ำใสมาแล้วก็ไปหาหานี่
ก็ ก็คือก็คือพวกสแลนเนี่ยเราก็เอาไว้สำหรับกองตะกอนแขวนลอยในน้ำด้วยแล้วก็มันก็พวกจุลินทรีย์ก็เกาะอยู่ในนี้ด้วย
ใช่จุลินทรีย์เอ่อเป็นถังพักนี้ตรงนี้มากกว่าที่ว่าจะเป็นบ้านมันอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเวลา กันน้ำอ่าทับไว้ให้น้ำเอ่อขึ้นมาเฉพาะน้ำดีแล้วก็ออกไปนี่
อืมอันนี้คือระบบกรองก็อย่างนี้ simple ไม่มีอะไรเลย
ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเลย
แล้วความรู้ในการเลี้ยงปูต้องเอามาจากไหนพี่
อันนี้ผมลองเองหมดเลยอะ
อ่า
เพราะว่าสมัยที่ผมเริ่มทำตอนนั้นเราก็ไปปรึกษาใครก็ไม่ส่วนใหญ่ที่ที่จะมีก็มีเป็นทางวิชาการเขาบอกต้องค่าตอนนั้นค่าเท่านี้ไงมันก็เลยแบบคือชาวบ้านอ่ะจะไป
ครับ
<laughs> จะไปวัดค่าน้ำวันละสองครั้งอะไรมันก็ไม่ไหวอ่ะ
ครับ
คือมันจะต้องหาจุดที่มันง่ายสำหรับเราด้วย
ครับเล่าเล่าเรื่องของตัวอ่า cycle ของการทำปูนิ่มหน่อยพี่สมมติว่าเริ่มต้นเนี่ยเราต้องซื้อกล่องตัวนี้มา
อ่า ใช่ใช่
จัดวางระบบเรียงเป็นราง
เรียงเรียงไปแถวเลย
เรียงเป็นแถวเลยพี่โอมมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับกี่กล่องครับตอนนี้
ใช่ ตอนนี้เก้าร้อย
เก้าร้อยกล่อง
ครับเก้าร้อย
ครับผมแล้วเรามีวิธีการเลี้ยงการจัดการยังไงบ้างครับเลี้ยงประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ปูนิ่มลูอกคราบ
ป มันจะลอกมันจะมีตั้งแต่สิบห้าวันไปเลยตั้งแต่เอาลงเนี่ย ปูลอกคราบมันจะลอกคราบไม่ไม่พร้อมกัน
อืม
มันมันมันจะลอกคราบอ่าทุกวันแต่มันจะไม่พร้อมกัน
ครับ
มันก็จะมีได้สิบห้าวันจนถึงสองเดือนอ่ะ
หมายถึงว่าหลังจากลงไปแล้วเนี่ยสิบห้าวันก็จะเริ่มลอกคราบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เริ่มลอกคราบแล้ว
จนถึงสองเดือน
จนถึงสองเดือน
ครับผม
อ่า
ก็คือลอกคราบไม่เท่ากันอยู่ที่เรื่องของตัวอาหารความสมบูรณ์ของอาหาร
อ่าใช่แล้วอารมณ์มันด้วยเราเราเราไปกะเกณฑ์ยาก
อุ๊ยอยากรู้เลยอารมณ์ปูเป็นไง
อารมณ์มันลมณ์มันด้วยบางทีมันอยากลอกบางทีมาวันเดียวก็ลอกแล้วอะ
หมายถึงว่าเพิ่งลงไปปุ๊บก็ลอกเลยจากไซส์สิบตัวโลที่
ใช่ ใช่มัน
อืม
คือเอามาลงปุ๊บพรุ่งนี้มาเอาลอกแล้ว
อืม
ก็มีคือแล้วแต่อารมณ์เขาเลยอะเราก็ไปกะเป็นเราก็มีหน้าที่คือทำระระบบนิเวศน้ำให้มันดีเลี้ยงอาหารให้มันดีแค่นั้นเอง
ครับผม ครับผมขอถามเรื่องของอาหารหน่อยเราใช้อาหารแบบไหนครับ
นะผมอ่าอัดเองไม่ไม่ไม่ได้อัดเองคือทำเอง
อ่า ครับ
นะครับมันก็มาเนี้ยเป็นแท่งๆนี่ผมแช่แข็งไว้ให้ดู
อันนี้คือ คืออาหารที่สำหรับให้นี่ทำเอง
ใช่ทำเอง
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างพี่
ก็เป็นปลาสดนะครับเอามาเอามาปั่น
ปลาสดมาปั่น
ปั่นผสมแร่ธาตุผสมจุลินทรีย์
ครับ
นะครับ มันจะเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยแท่งๆอย่างเงี้ย
แล้วก็หยอดให้ปูกินอย่างอย่างเงี้ยหนึ่ง
หย่อนไปเลยเนี่ยชิ้นนึงตัวนึง
ก็คือตัวหนึ่งก็ชิ้นหนึ่ง
ใช่ตัวนึงก็ชิ้นหนึ่งเลย
ก็วันหนึ่งก็เก้าร้อยชิ้น
ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ อาหารถูกเพราะว่าอ่าการทำปูนิ่มลงทุนสูงจริงไม่เถียงแต่ระหว่างเลี้ยงก็ถูก
ลงทุนสูงเพราะเรื่องของการทำระบบทำโครงสร้างบ่อเริ่มเบื้องต้นซื้อกล่องอะไรพวกนี้เหรอฮะ
เพราะว่า อ๋อใช่กล่องกล่องกับน้ำ
กล่องกับน้ำ
เพราะเราจะทำน้ำเค็มขึ้นมาได้ให้เป็นอย่างเงี้ยมันก็ใช้ลงทุนค่อนข้างสูงนะบ่อหนึ่งก็ต้องมีสองหมื่นอ่ะ
อืม หมายถึงหนึ่งบ่อเนี้ยสองหมื่น
เฉพาะนะเฉพาะแบบว่าการทำน้ำเนี่ย
ครับ
เพราะว่าน้ำค่อนข้างอ่าลงทุนค่อนข้างสูง
แต่ลงทุนครั้งเดียว
ครั้งเดียว แล้วระหว่างเลี้ยงก็ถูกเพราะผมให้กินเนี่ยสองวันหนึ่งครั้งอ่ะ
ก็ขอสองวันครั้งหนึ่ง
ใช่ครั้งเดียวมื้อเดียว
มื้อเดียว
ใช่มื้อเดียว
ก็คือให้วันนี้ไปเสร็จปุ๊บอีกสองวันเจอกัน
ใช่
อ่าแล้วก็มาดูว่าลุ้นว่าเฮ้ยจะลอกคราบตอนไหน
อาหารนะนะ เออใช่ใช่ใช่
โอเคพี่เราต้องคัดเลือกยังไงบ้างพี่พันปู
พันปูเหรอ
ใช่ต้องมีไหม
อืมคือจริงก็ไม่ไม่ต้องอะไรกับมันมากเลยนะ ไซส์ก็สิบตัวโลแหละไซส์เนี้ย ไอ้นะสิบตัวโลนะ
สิบตัวโล
แต่ไซส์นี้เลยแหละ
ครับ
ไม่ต้องอะไรกับมันมากหรอก
ครับผม อันนี้คือความลึกของกล่องก็คือถ้าให้
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของตัว
ใช่
ของตัวกล่อง
ใช่ครึ่งหนึ่งตัวกล่อง
หาครับผมเขาทนไหมฮะ
มันอยู่ที่น้ำเราอะทนไม่ทนนะ
อยู่ที่น้ำเรา ส่วนใหญ่อัตรารอดอัตรารอดก็คือ
<chuckles> ถ้าลงบ่อคือถ้าน้ำเนี่ยถ้ารันระบบนิเวศไปแล้วเนี่ย ถ้าน้ำมันได้แล้วเนี่ย ลงไปเนี่ยไม่มีหรอกตายจะมีตายตอนขนส่งมา
อืม
บ้างนิดหน่อยแล้วลงไปเนี่ย อัตราการตายเนี่ยมันจะมีน้อยตรงที่ว่าอยู่ไปนานๆ
ครับ
อยู่ไปนานๆอาอาจจะมีตายบ้างนะนิดหน่อยเหมือนปลาทั่วไปแหละมันก็ต้องมีบ้างนะ
ครับ อืมมันก็ต้องมีตายวันละตัว
ใช่สัตว์น้ำอ่ะใช่แต่อันนี้คือ ข้อดีของมันคือถ้าน้ำมันได้แล้วเนี่ยโอ้โหโอกาสตายน้อย
อืม
น้อยมาก
แล้วเรื่องของตัวลูกพันธุ์เนี่ย รอบหนึ่งยังไงบ้างพี่
คือเขาจะส่งมาได้คือทุกๆประมาณสิบสองวันถึงสิบห้าวันเขาเขาเขาไปดักก่อน แล้วพอรวมได้เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งมาให้
อืม อ๋อ ก็คือว่าทุกสิบห้าวัน สิบสองถึงสิบห้าวัน
ใช่
ก็คือจะมีลูกพันธุ์ส่งมาที่นี่
ใช่ ใช่ใช่เป็นชาวบ้าน
ก็เดือนละสองครั้ง
ใช่ใช่เป็นชาวบ้านส่งมาให้ก็ ตอนเนี้ยเขาได้ประมาณเจ็ดแปดโลต่อครั้ง
อ่า
มันผมก็จะมาเวียนลงอย่างเงี้ย
ก็คือเวียนลง
บางบาง บางเดือนก็ได้สามครั้งบางเดือนก็ได้สองครั้ง
ครับผม แล้วการการเลี้ยงปูนิ่มเนี่ยครับผม ต้องมีการดูแลอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
นี่เลยเนี่ยเศษอาหารเศษในบ่อ
อ่า อาหารที่เราให้
ใช่เรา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 ต้องลงไปตัก
ก็คือปูกินไม่หมดเราก็ต้องลงไป คือลงไปลงไปตักเอง
คือ อันนี้คือเศษมันเศษที่มันจะกินอ่ะกินไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยกินแล้วมันแบบ
อ่า กินแล้วเหลือแล้วก็ ฟุ้งๆอ่ะ
ใช่มันมันจะไม่กินหมดหรอกมันก็จะฉีกกินตามสัญชาตญาณมันแล้วมันก็จะมีเศษร่วงไป
ครับ
เราก็ตัก วันหนึ่งตักเนี่ยผมใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงผมก็ตักเสร็จแล้วอ่ะ
ก็คือสองชั่วโมง
หมดหกบ่อเนี่ย
หมดหกบ่อก็คือ
ใช่
เวลาในการทำงานเอาแบบจริงๆเลยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากให้อาหารให้อาหารก็อาจจะเร็วกว่านี้
ใช่
ก็หยอดหยอดหยอด
หยอดหยอดใช่
แต่แล้วก็มาทำความสะอาดอีกวันนึงมาทำความสะอาดก็ประมาณสองชั่วโมงไม่เกินนี้แต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ มัน จุกจิกแล้วก็ทำทั้งวันแต่มันก็อย่างอื่นก็จุกจิกไปแล้วแต่แต่ก็ทำอยู่ในบ้านเราไง
อ่า ครับเหมือนก็อยู่ในบ้านเรา
ใช่
แล้วผมถามนิดนึงพี่ ไอตัว ปูนิ่มเนี่ย อย่างที่รู้คือว่าเราต้องคอยดูมันตลอดว่าเมื่อไหร่มันลอกใช่ไหม
อ๋อ
ต้องคอยเดินดูว่า
ผมผมไม่ค่อยได้เดินดูขนาดนั้นเพราะน้ำที่ผมทำเนี่ย เอ่อมันลอกคราบเนี่ยสิบห้าชั่วโมงก็เก็บได้อะของผมอะ
หมายถึงว่าสิบห้าชั่วโมงเปลือกก็ยังไม่แข็ง
ไม่ ไม่นิ่มเลย
เพราะเพราะว่าผมก็เคยไปดูที่เขาเลี้ยงปูนิ่มเหมือนกันเขาบอกว่า
ใช่ ใช่ อันนั้นสามชั่วโมงต้องเก็บแล้ว
สองชั่วโมงสามชั่วโมงต้องเก็บคือทุกเช้าปุ๊บเดินดูเลยว่ากล่องไหนเจอสองตัวปุ๊บรีบเปิดเลยโอ้โหดูเช็ค
ใช่เก็บแล้ว อ่าใช่รีบเก็บเลย
แต่อันนี้คือ
ไม่ใช่อะผมถึงบอกว่าอันเนี้ยผมเอามาปรับการทำปูนิ่มของผมผมเอามาปรับให้มันเข้ากับชีวิตผม
อืม
ผมจะมาดูตลอดมันมันก็ไม่ได้ไง
อืม
เราก็อายุเดี๋ยวเราก็เอ้ยผมกะทำไปเกษียณทำไปจนแก่อะเราก็ต้องออกแบบให้มันเหมาะกับเรา
ครับ
ผมดูครั้งสุดท้ายเนี่ยเอ่อเที่ยงคืนผมหยุดละ
เที่ยงคืนแล้วก็พักผ่อน
แล้วก็เช้าสายๆก็มาเก็บ
อ่า
ได้เลยมันลอกอะทั้งวันแหละแต่เราต้องคอยดูเพื่อที่จะเก็บพวกนี้มาทำอาหารให้ลูกค้าอย่างเงี้ย
นี่แสดงว่าไม่ได้เก่งแค่เลี้ยงปูอย่างเดียวนะทำอาหารเก่งด้วย
ก็ <chuckles> ทำได้ครับทำได้
<laughs> เพิ่มมูลค่าไปในตัว
สองเท่า
สองเท่า
จากที่ได้อีกสองเท่า
ขอถามหน่อยว่าราคาถ้าเราเอาตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว แต่ว่าถ้าราคาปูนิ่มแบบอ่ะปูนิ่มสดเลยที่เราขายอ่ะ
เอ่อผมขายอยู่กิโลละห้าร้อยปูนิ่มอ่ะ
กิโลละห้าร้อยขนาด
หกหกตัวโล
หกตัวโล กิโลละห้าร้อย
มัน มันห้าโลมันจะมันจะโลแล้วแต่ผมก็เลยให้ไปหก
ก็คือตัดตัดให้ลูกค้าไปหกตัวหนึ่งโล
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้คือโลละห้าร้อย
ใช่ใช่
นี่เขามาซื้อที่
คือตอนแรกอ่ะผมส่งต่างจังหวัด
ครับ
ประจำเลยแต่พอผมเปิดอ่าตลาดเมนูพร้อมทานไปโอ้โหกลายเป็นลูกค้าแบบ
ก็
คือ
ในเมืองพิษณุโลกเนี่ย
ใช่คือตอนนี้ก็คือไม่ส่งแล้วอ่ะ
ก็คือไอ
ปูปูสดอ่ะไม่ส่งแล้ว
ไอปูสดนี่เลิก
ไม่ส่งแล้ว
ไม่พอขาย
ใช่ไม่พอจริงๆ นะครับ
แล้วปูนิ่มที่ลูกค้าเราที่ลูกค้าของเราเนี่ย ชอบทำเป็นเมนูอะไรที่สุดครับ
โอ้โหแทบทุกเมนูเลยผมผมผมมีหลายเมนู
อ่า
อ่าผมจะมีเมนูที่หน้าเพจผมอ่ะอ่าฟาร์มปูนิ่มพิษณุโลกอ่ะแล้วเลือกเมนูเสร็จแล้วก็โทรมา
ครับ อืม
โอนตังค์แล้วมารับเลือกเวลามารับ
อืม
ก็ผัดผงปูนิ่มผัดผงกะหรี่ปูนิ่มผัดไข่เค็มเอ่อปูนิ่มผัดพริกไทยดำขนมจีนน้ำยาปูนิ่ม
ครับ
อ่าผัดไทยปูนิ่ม
อืม
ผมมีหลายเมนู
หลายเมนู
เมนูหลายเมนู
นี่คือจับขายได้ทุกวัน
ทุกวันปูนิ่มวันต่อวันตอนนี้คือตรงวันต่อวันเลยอ่ะใช่
วะ ลูกค้าก็มารับตอนเย็นหรือว่านัดกัน
ใช่ เที่ยงก็จะมีมีเที่ยงมั่งเย็นส่วนใหญ่จะมาเย็นเลิกเลิกงานมารับ
อ่า
มารับนี่ครับ
โอ้โห ดีนะ เป็นอาชีพที่แบบ เฮ้ย เป็นอาชีพที่แบบเหมาะกับการเกษียณมากเลยนะ อยู่แต่บ้านอยู่ในบ้าน
โอ้นี่แหละ
สี่ห้าชั่วโมงทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะ
ใช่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 
ครับ พี่โดมครับ มีอะไรจะฝากไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปูนิ่มในระบบปิด แล้วก็เนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงที่ไหนก็ได้เนาะ
อืมใช่คือ ปูนิ่มเนี่ยผมมองว่ามันคืออนาคตนะ ของเกษตรกรที่แบบว่าพื้นที่ไม่เยอะ
อืม
เพราะเราเอามาปูนิ่มเราเอามาเพิ่มมูลค่าได้ในบ้านได้เลยอ่ะ
อืม อืม
มันน่าสนใจมากสำหรับผม ตอนแรกๆผมทำเนี่ยมีแต่คนมองว่าหาว่าบ้านะ
ใช่ใช่
มีคน ผมทุบบ้านเนี่ยเทศบาลเดินมาบอกเฮ้ยมึงทำอะไรบอกผมจะทำขยายบ่อปูนิ่มว่ามึงบ้าแล้วมึงจะทุบบ้านทิ้งบอกจริงๆผมจะทุบบ้านทิ้งเพราะว่าคือเรื่องลูกค้ามันเยอะขึ้นทุกวัน เอ่อมันเลยทำให้รายได้เราต่อวันมันเยอะขึ้นอ่ะผมก็เลยโหมุ่งมั่นมันตอนนี้ผมคิดว่าจะทำจนแก่แหละนะครับ
อืมแล้วถ้า
เพราะตลาดตลาดมันไปโตเรื่อย
ก็คือตอนนี้ปูเราก็ไม่พอขายอยู่แล้ว
ๆไม่ผมวันต่อวันเลยตอนเนี้ย
ถ้ามีคนสนใจเรื่องของตัวอยากจะเข้ามาดูเนี่ย อันนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้มาดูงานได้
อ่า
ผมก็กะว่างแล้วจะเปิดอบรมอย่างนี้ก็ยังไม่ค่อยว่างเลย
อ๋อ ยังไม่ค่อยว่าง
เปิดอบรมอยู่
โอเคครับผมติดตามพี่โดมได้จากที่ไหนบ้างครับ
เอ่อเพจอ่าฟาร์มปูนิ่มพิษณุโลกครับ
เพจฟาร์มปูนิ่มพิษณุโลก หรือ
ใช่
เบอร์โทร
ก็ศูนย์แปดหนึ่งสามห้าสามหกเก้าสองสอง
ศูนย์แปดหนึ่งสามห้าสามหกเก้าสองสอง
เอ้ย ศูนย์แปดหนึ่งสามห้าสามหกเก้าสองสอง
อ๋อครับผม ก็โทรมาได้นะครับ เจ้าเจ้าของวลีนะครับผม ทุบบ้านเลี้ยงปู
ใช่
วันนี้ขอบคุณพี่ดนมากครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
Green Controller ทุ่นอัจฉริยะที่ออกแบบโดยทีมคนไทย เพื่อเกษตรกรไทย ใช้เซ็นเซอร์ไทเทเนียม วัดค่าออกซิเจน ค่าความเค็ม และค่า pH แบบเรียลไทม์แสดงบนจอทัชสกรีน รวมถึงแอปพลิเคชันในมือถือ พร้อมการแจ้งเตือนเมื่อเกิดปัญหา และมีระบบแปรงทำความสะอาดอัตโนมัติ ยืดอายุการใช้งาน เครื่องยังมีระบบป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน ระบบตั้งค่าชดเชยความเค็ม และสามารถตั้งค่าการทำงานของเครื่องตีน้ำที่หลากหลาย จากการใช้งานจริง ช่วยให้เกษตรกรลดค่าไฟได้กว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดเวลาทำงานเครื่องตีน้ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลผลิตกุ้ง และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Green Controller คู่คิดฟาร์มไทย เพื่ออนาคตที่มั่นคง